สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ในช่วงนี้นะคะไปกันที่กระทรวงสาธารณสุขเผยคนไทยได้วัคซีนโควิด -19 ล็อตแรกกุมภาพันธ์นี้ค่ะ กระทรวงสาธารณสุขเผยคนไทยได้รับวัคซีนป้องกันโรคโควิด -19 ล็อตแรก 2 ล้านโดส ในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนนี้ โดย 200,000 โดสแรกฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงพื้นที่ควบคุมสูงสุด และได้รับจัดสรรงบประมาณเพิ่มให้ได้วัคซีนครอบคลุมประชาชนไทย50%ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ นายแพทย์เกียรติภูมิวงศ์รจิตปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้กล่าวว่ารัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงสาธารณสุขจัดหาจัดซื้อและเจรจากับผู้ผลิตวัคซีนหลายแห่งเพื่อให้ได้วัคซีนตามเป้าหมายครอบคลุมประชาชนไทย50%ภายในปี 2564 ซึ่งผลการเจรจาลงความเห็นว่าภายในเดือนกุมภาพันธ์ถึงเมษายนไทยจะได้รับวัคซีนจากบริษัทซิโนแวคประเทศจีนจำนวน 2 ล้านโดสถ้าเป็นไปตามแผนภายในเดือนกุมภาพันธ์จะได้รับวัคซีน 200,000 โดสแรกนะคะฉีดให้กับกลุ่มเสี่ยงและในเดือนมีนาคมก็จะได้รับอีก 800,000 โดสเดือนเมษายนอีก 1 ล้านโดสค่ะโดยมีคณะกรรมการเป็นผู้พิจารณากำหนดกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งการทำสัญญาจองวัคซีนล่วงหน้ากับบริษัทแอสตราเซเนกาจำนวน 26 ล้านโดสนั้นจากเดิมจะได้รับวัคซีนในไตรมาสที่ 2 แต่จากการเจรจาจะได้วัคซีนมาเร็วกว่ากำหนดค่ะทยอยส่งตามแผนการฉีดวัคซีนนะคะโดยมีองค์การเภสัชกรรมเป็นผู้จัดส่งและกระจายวัคซีนไปยังสถานบริการสาธารณสุขทั่วประเทศค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีการจัดหาวัคซีนจากแหล่งอื่นๆค่ะซึ่งอยู่ระหว่างการพิจารณาเงื่อนไขและเจรจาต่อรองและได้รับจัดสรรงบประมาณเพิ่มเพื่อให้ได้วัคซีนครอบคลุมประชาชนไทย50%ตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ค่ะ